สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากจีนนะครับได้ออกมาเตือนไปยังสหภาพยุโรปให้หยุดก่อปัญหาในพื้นที่ทะเลจีนใต้หลังจากหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนั้นวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของจีนในพื้นที่พิพาททางทะเลที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์โฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงมะนิลาออกแถลงการณ์นะครับว่าเรียกร้องให้สหภาพยุโรปนั้นเคารพอธิปไตยเหนือดินแดนและสิทธิผลประโยชน์ทางทะเลของจีนในพื้นที่ทะเลจีนใต้อย่างแท้จริงและให้หยุดก่อปัญหาภายหลังจากที่ทางด้านคาจาคาลาสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปแสดงความกังวลเกี่ยวกับการบีบบังคับของจีนในเส้นทางทางน้ำสำคัญแห่งนี้จีนเน้นย้ำว่าสหภาพยุโรปไม่มีสิทธิแทรกแซงประเด็นปัญหาระดับภูมิภาคและได้แนะนำฟิลิปปินส์ให้หยุดจินตนาการที่จะพึ่งพากำลังจากภายนอกเพื่อแก้ไขข้อพิพาทเกี่ยวกับอธิปไตยในทะเลจีนใต้คำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมระหว่างทางด้านคาจาคาลาสกับทางด้านเอนริเก้มานาโลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ประกาศการเจรจาความมั่นคงและการป้องกันครั้งใหม่ระหว่างสหภาพยุโรปและฟิลิปปินส์เพื่อต่อต้านภัยคุกคามอาทิการแทรกแซงจากต่างประเทศการโจมตีทางไซเบอร์และก็การรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนในการประชุมดังกล่าวทั้งสองฝ่ายแสดงความกังวลเกี่ยวกับมาตรการที่ผิดกฎหมายการบีบบังคับความก้าวร้าวและการหลอกลวงของจีนต่อเรือและอากาศยานของฟิลิปปินส์ที่ปฏิบัติทางทะเลอย่างถูกกฎหมายในพื้นที่ทะเลจีนใต้เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามเกี่ยวกับเส้นแดงของสหภาพยุโรปที่มีต่อจีนในกรณีทะเลจีนใต้ทางด้านคาจาคาลาสก็บอกว่าสหภาพยุโรปนั้นมุ่งมั่นที่จะรักษาสันติภาพและระเบียบระหว่างประเทศที่อยู่บนพื้นฐานของกฎเกณฑ์เราปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงสถานะเดิมเพียงฝ่ายเดียวรวมถึงการใช้กำลังบีบบังคับทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่พิพาทที่มีประเทศต่างๆหลายประเทศรวมทั้งฟิลิปปินส์อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ของทะเลแห่งนี้แต่จีนก็อ้างอธิปไตยเหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดข้อเรียกร้องที่ขัดแย้งกันนี้ขยายไปถึงเขตเศรษฐกิจจำเพาะของบรูไนอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์รวมถึงเวียดนามส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างจีนกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้งความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ยังคงเป็นประเด็นสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนโดยนานาชาติต่างจับตามองบทบาทของประเทศมหาอำนาจทั้งในและนอกภูมิภาคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษาเสถียรภาพในพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจแห่งนี้การออกมาแสดงจุดยืนของสหภาพยุโรปล่าสุดสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการขยายบทบาทด้านความมั่นคงของยุโรปเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ความร่วมมือที่สหภาพยุโรปได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ขณะที่จีนนั้นยังคงยืนยันในจุดยืนว่าประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ควรได้รับการแก้ไขผ่านการเจรจาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคโดยตรงไม่มีการแทรกแซงจากชาติภายนอกนี่ก็เป็นอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทนอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนเป็น Super Chat Super Sticker ได้อีกด้วยนะครับหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกันครับ